กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้ กระผมผู้ใช้ Facebook ในนามฮิมุระไทยเคนชินเพจซามูไรไทบ้าน ร้านไทยเคนชินก็มีงาน fitting limited rare item แบบพรีเมียมมานำเสนอนะครับ fitting ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ fitting ท้าวเวสสุวรรณ2ปรางนะครับ 2ปรางเป็นอย่างไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่คือ fitting เนื้อทองเหลืองแท้ขัดเงานะครับ เป็นทองเหลืองแท้เกรด A ทองเหลืองนอกนะฮะ ดูสิครับว่านี่ไม่ใช่ทองเหลืองชุบนะครับ เป็นงานปัดเงาเฉยๆนะครับ ยังสวยเหลืองอร่ามดุจ ดั่งทองคำแท้นี่คืออีกปรางที่สองนะครับ จากที่ท่านเห็นเมื่อกี้เป็นปรางหน้าเทพหล่อเหลาเอาการนี่คือปรางหน้ายักษ์นะครับ ดูดุดันนะฮะภูตผีปีศาจเห็นก็กลัวนะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เหมาะสำหรับที่จะไปอยู่กับดาบ limited rare item ของทุกๆท่านนะครับ สำหรับไปปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและเสริมดวงชะตาโชคบารมีนะครับ เมนุกิเป็น กระบองมหากาฬนะครับ กระบองมหากาฬของท้าวเวสสุวรรณ ฟาดลงที่ใดนะครับ จะไม่มีภูตผีปีศาจหรือพญามารตนใดกล้าเข้าใกล้เลยนะครับ เพราะพระองค์นั้น เป็น หนึ่งในจัตุรเทพทั้งสี่นะครับ เป็น เทพกษัตริย์ที่ปกครองเทพทั้งสี่ทิศนะครับ ก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณและ มิหนำซ้ำท่านไม่ใช่เทพเทวดา เทพเทวดาแบบธรรมดานะครับ ท่านคือเทพเทวา ที่เป็นอริยสงฆ์นะครับ ท่านบรรลุธรรมขั้นโสดาบันแล้วเรียบร้อยนะครับ เข้าสู่กระแสพระนิพพาน โดยตรงนะครับ เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนี่คือฟูชิ คาชิระนะครับ สันท้ายกันกระแทกก็จะเป็นหน้าท้าวเวสอย่างนี้เลย ดูดุดันดุดุหิมเหี้ยมอย่างนี้เลยนะครับ เป็นหน้ายักษ์นะครับ รายละเอียดก็คมกริบแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห ดูครับ ดูรายละเอียดแบบชัดๆ นี่เราตั้งใจทำตั้งใจแกะให้ทุกๆท่านได้ครอบครองของดีๆ อยู่ในมือนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าท่านท้าวเวสสุวรรณสองปรางชุดนี้ไปอยู่ที่ใดแล้วจะไม่มีความสงบสุขร่มเย็น ให้ท่านหายห่วงไปเลยแฟบนี่คือ ฟูชินะครับ คือคอเป็นคอกันกระแทกก็จะเป็นหน้ายักษ์เป็นเขี้ยวยักษ์อย่างนี้เลยนะครับโอ้โหนี่คือเนื้อทองเหลืองนะครับ เหลืองอร่ามสดใสตระการตาจริงๆนะครับ ดูครับตัวบนก็ปัดเงาเป็นเงากระจกอย่างนี้เลยนะครับโอ้ประดุจดั่งทองคำเสียจริงๆ หากท่านใดสนใจนะครับ ตอนนี้ทางร้านเราจัดโปรโมชั่นพิเศษ จากราคาชุดละ 7,999 บาท ลดเหลือ 4,999 บาท พร้อมส่งเท่านั้นนะครับ มีหลายเนื้อให้เลือกชมนะครับ ท่านใดอยากได้เป็นเนื้อทองแดง ปัดเงาทองแดงรมดำทองเหลืองปัดเงาทองเหลืองรมดำทองเหลืองแท้ชุบน้ำทอง ทองเหลืองแท้ชุบเงิน หรือจะเป็นเนื้อเงินแท้ เนื้อเงินผสมทางร้านเราก็มีจัดจำหน่ายให้ทุกท่านได้ครบทุกเนื้อนะครับ โอ้โห ดูกระบองมหากาฬสิครับ สวยใสไร้ที่ติเสียจริงๆเลยครับ เอาละครับชุด fitting ชุดนี้ท่านไม่สามารถไปหาซื้อที่ใดได้เลยนอกจากร้านไทยเคนชินเท่านั้น มีแค่ร้านเราเท่านั้นครับ จัดจำหน่ายที่เดียวในโลก ไม่มีอีกแล้วครับ เพราะ fitting ชุดนี้คืองานลิขสิทธิ์ประจำร้านไทยเคนชินของเราเท่านั้นนะครับ หากสนใจก็ทักสอบถามติดต่อต่อรองราคากันได้นะครับ ทางร้านเราไม่ได้ใจดำใจไม้ไส้ระกำนะครับ ก็คุยกันได้นะครับ ในราคาที่เราอยู่ได้ท่านอยู่ได้ ครับผมสำหรับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่ทุกๆท่าน ติดตามคลิปและดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สวัสดีครับ